สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะพาไปดูเกมมือถือใหม่ครับที่น่าเล่นที่สุดเปิดใหม่ประจำเดือนนี้กันนะครับโดยแต่ละเกมที่เลือกมานั้นก็ถือว่าดีที่สุดบรรดาในเกมเปิดใหม่ภายในเดือนนี้กันแล้วนะส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างและเกมไหนน่าเล่นที่สุดครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Disney Melee Mania เกมมือถือแอคชั่นตัวใหม่ที่ได้หยิบนำตัวละครยอดฮิตจากดิสนีย์และก็พิกซ่ามาทำเป็นเกมต่อสู้ในรูปแบบ สาม วี สาม กันนะครับ แน่นอนว่าขนตัวละครมาให้เลือกใช้งานกันเพียบเลย และก็สามารถปลดล็อกตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมภายหลังได้เมื่อเลเวลของเราเนาะอัพขึ้นครับ ส่วนรูปแบบการต่อสู้ของเกมแนวนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้นะ ตัวเกมจะแบ่งฝ่ายต่อสู้ในสนามฝั่งไหนทำแต้มได้มากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไป ซึ่งเกมนี้ครับก็สามารถชวนเพื่อนๆของเราเนี่ยมาเล่นด้วยกันมาสนุกด้วยกันได้ด้วยนะ เรียกว่าไม่ได้มีดีแค่ความน่ารักอย่างเดียวแน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของดิสนีย์และก็พิกซ่าบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดครับ Kingdom Quest เกมมือถือ Idle อาร์ พี จี ที่มีลูกเล่นในเรื่องของการจัดทีมออกไปต่อสู้ ซึ่งเราเนี่ยครับจะต้องศึกษาเรื่องของ buff เรื่องของ skill แล้วก็ตำแหน่งการยืนให้ดีนะ เพื่อสร้างความได้เปรียบคู่ต่อสู้นั่นเอง ทางด้านการต่อสู้นั้นจะเป็นการวาง unit ตัวละครไปในสนามแบบ สามคูณสาม ครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยจะทำการโจมตีให้เราอัตโนมัติเลย เราสามารถเร่งความเร็วในการโจมตีได้ งานภาพนั้นก็ดูสดใสใช้ได้ครับ ส่วนระบบเกมอื่นๆนั้นก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเกมแนวเดียวกันสักเท่าไหร่ครับ ก็คือจะมีพวกการผ่าน dungeon เพื่อให้ได้ทรัพยากรต่อนาทีมากขึ้น หรือจะเป็นการหาไอเทมมาอัปเกรด แล้วก็มี arena เอาไว้ fight กันอะไรประมาณนี้แหละครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้นะ มีกระปองเอาไว้เปิดหาตัวละครกันด้วยล่ะครับ Pako ทรี อีกหนึ่งเกมสุดเฟี้ยวครับ ที่เลี้ยวมาให้แฟนๆซีรีส์เนี่ยได้จัดกันบน store บ้านเราแล้วสำหรับตัวเกมนี้จะมาแนวแอคชั่นขับรถป่วนสุดมันครับ ซึ่งในภาคนี้จะพาเราไปสู่รูปแบบของการไล่ล่าแบบดั้งเดิมเลย มาพร้อมกับการบังคับเลี้ยวที่ไม่ซับซ้อนครับ มีพวกรถยนต์และก็ด่านกว่า สามสิบ เลเวลให้ได้ปลดล็อกเลือกรับกัน พร้อมกับระบบ Power Up แล้วก็ระบบ Boss Fight มีให้เล่นกันด้วยครับ ส่วนงานภาพก็ตามที่เห็นแล้วนะ จะมาสไตล์อินดี้อินดี้ครับ สีสันสดใส น่ารัก น่าเล่นเช่นเดิมครับ งานนี้แฟนเกมตัวนี้ครับ ถือว่าไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันครับ Lost Light เกม Shooting Survival ภาพโคตรสวยจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง NetEase Game นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้พี่ไทยเนี่ยได้เข้าไปจัดกันแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนั้นจะมาในแนวเอาชีวิตรอดนะ แต่ไม่ได้เป็นแนวโดดร่มนะครับ คือจะมีภารกิจให้ทำใน map ต่างๆ รวมไปถึงการฟาร์มของฟาร์มของด้วยนะ นอกจากนี้ต้องหนีไปยังจุดหลบหลีกให้ได้ครับ ซึ่งแต่ละ map เนี่ยก็จะมีศัตรูหรือผู้เล่นอื่นๆด้วยครับ ที่ต้องระมัดระวังไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนฆ่าได้เลย เป็นอย่างนั้นครับของที่เราฟาร์มมาอย่างยากเย็นนะ ก็จะตกไปให้เขาเสียหมดเลย ส่วนของที่เราได้มาครับก็จะสามารถนำไปทำภารกิจต่อๆไปได้ หรือใครเนี่ยจะเอาไปขายก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าดูในคลิปนี้ครับก็จะเห็นว่างานภาพกราฟิกของเขาเนี่ยถือว่าสวยงามดูดีมากๆครับ การ action movement การยิงปืนต่างๆเนี่ยถือว่าดูเท่ไม่แพ้กับเกมอื่นๆเลยนะ แล้วก็จะมาในมุมมองบุคคลที่สามด้วยเล่นแล้วไม่เวียนหัวครับ ส่วนพวกปืนเนี่ยก็ถือว่ามีให้เลือกใช้งานปรับได้กันเพียบครับ เลือกปรับแต่งกันได้เยอะจริงๆนะ จัดว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือเอาชีวิตรอดได้มันๆนะ ที่คอเกม shooting เนี่ยถือว่าไม่ควรพลาดอีกเกมหนึ่งเลยครับ เอ็ม จี ซี เอ็ม Magical Girl เกมมือถือ Turn Based Strategy อาร์ พี จี สุดเซ็กซี่ครับ ที่ล่าสุดได้ดัดแปลงตัวเกมจากเวอร์ชันสิบแปด บวกนะ มาให้ดู soft ลงครับ แล้วก็เปิดให้เล่นกันบนมือถือนี้ ตัวเกมนั้นก็จะมาสไตล์แบบกราฟิกอนิเมะ สาม ดี ครับ สีสันต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราจัดทัพตัวละครสาวๆนี่นะครับ จะมาในธีมของสาวน้อยเวทมนต์ แต่ละตัวนั้นถือว่างานดีน่ารักน่ารักทั้งนั้นครับ การเล่นก็อย่างที่เห็นเลย เลือก skill โจมตีคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งหลักครับการเล่นเนี่ยจะอยู่ที่การจัดทีมนี่นะครับ ยิ่งถ้าได้ตัวที่ combo skill กันได้เนี่ยจะยิ่งได้เปรียบเพิ่มเข้าไปเลย นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งชุดเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครได้ด้วย ชุดต่างๆยังช่วยเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครของเราเพิ่มขึ้นไปได้อีกด้วยนะครับ หากใครที่อยากจะลองเกมแบบนี้นะ store บ้านเรามาแล้วครับ ไปจัดกันได้เลย Idle Hunter Dragon Real เกมมือถือ อาร์ พี จี ที่ระบบการเล่นแบบ Idle ครับ ซึ่งตัวเกมนี้เขาก็ชูโรงในเรื่องของตัวละครสาวๆ สวยๆ ทั้งนั้นครับ อย่างที่เห็นเลยครับ งานดีน่ารักมากๆ ซึ่งหน้าตาเมนูของเขาเนี่ยจะมาในสไตล์แบบ ทู ดี นะ แต่เวลาการต่อสู้ครับ ก็จะมาใน size mini การเล่นเนี่ยก็จะเป็นการจัดทีมเลือกตัวที่เราอัพเก่งๆ ค่าพลังดีๆ ลงไปต่อสู้ครับ ในฉากต่อสู้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ตะลุยด่านหาของไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไปอัพตัวละครของเรานั่นแหละสำหรับตัวละครใหม่ๆนั้นหาได้จากไหนครับ ตอบได้เลยว่าก็เปิดกาชาปองนั่นแหละครับ มีหลายเกรดหลายแบบให้เราได้เลือกสรรหากันเลยครับ หากใครที่ถูกใจเกมนี้นะ ไปลองเล่นกันดูได้เลยครับ วิลเล่ฟุตบอล สำหรับชื่อเกมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอ่านว่าวิลเล่หรือวิววี่หรืออะไรสักอย่างนะ เอาเป็นว่ามันคือเกมวิลเล่ฟุตบอลแล้วกันครับสำหรับใครที่ชอบในเกมฟุตบอลนะ ลองมองเกมนี้กันดูครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง NetEase Game เจ้าเก่าครับ เตรียมบุกตลาดเกมมือถือฟุตบอลกันแล้วนะสำหรับตัวเกมนี้นะ เราสามารถเล่นกันได้cross platform ทั้งของฝั่ง พี ซี และก็ mobile กันเลยครับ แถมยังมีภาษาไทยให้ปรับใช้งานกันด้วย การควบคุมทำได้ง่ายครับ คนที่เคยเล่นเกมบอลมาเนี่ยสบายเลยครับบอกเลย แถมงานภาพเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลนะ ระบบอื่นๆมีทั้งการบริหารจัดการทีม ซื้อขายนักเตะดังๆกันเพียบครับ กราฟิกของเขาก็อย่างที่เห็นเลยนะ ทั้งจังหวะการเลี้ยงส่งมงยิงเนี่ย เกมมือถือครับทำได้ขนาดนี้แล้ว ใครที่กำลังมองหาเกมบอลเอาไว้เล่นแก้เครียดเนี่ย ลองพิจารณาเกมนี้กันดูได้เลยครับ Clash of Beasts เกมวางแผนกลยุทธ์แบบ พี วี พี ตัวใหม่ล่าสุดจาก Ubisoft ครับ ที่ในเกมนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราบังคับเจ้ามังกร พวกไททันตัวเบ้งๆ พวกนี้แหละ เข้าไปทำลายฐานของศัตรูแบบเรียลไทม์กันเลย แน่นอนครับว่าตัวเกมนี้จะมีให้เราอัปเกรดตัวละครหรือ monster พวกนี้ด้วย แต่ละตัวก็จะมี skill มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรดฐานป้อมปราการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็สามารถโจมตีเราแบบนี้เช่นเดียวกันบรรยากาศตามภาพเลยครับ ก็คือกราฟิกแบบ สาม ดี จัดเต็มนะ ตัวละครใหญ่สะใจจริงๆสำหรับตัวเกมนี้ ก็ลองพิจารณากันดูกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมมือถือแนววางแผนเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกไปอีกแบบนะสำหรับตัวเกมนี้ Badlander อีกหนึ่งเกม shooting Survival มุมมอง ที พี เอส จากค่าย NetEase Game ครับ ที่ตอนนี้เขาก็เปิดเซิร์ฟซีกันอย่างเป็นทางการแล้วนะสำหรับเกม Badlander นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ที่ใครมือถือสเปคไม่แรง run เกม Lost Life ไม่ไหวเนี่ย ก็มาดูเกมนี้กันครับสำหรับตัวเกมของ Badlander นั้นก็ถือว่างานภาพกราฟิกดูดีใช้ได้นะ ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรเลย การวิ่งการยิง movement ต่างๆนั้น ถือว่าทำออกมาได้ดีลื่นๆครับ และก็น่าเล่นมากๆเลยทีเดียว การเล่นเนี่ยก็ step เดียวกับเกม Lost Life เลยนะครับ ฟาร์มของหาของอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ให้ได้ก็เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่มือถือไม่แรงนะ run เกมนี้กันดูแล้วกันครับ ก็เป็นเกมที่ภาพสวยและก็น่าเล่นอีกเกมหนึ่งครับ Survival อาร์ พี จี Open World Pixel เกมเอาชีวิตรอดที่จะมาในรูปแบบ Open World และตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยครับ งานภาพของเขาก็จะเป็นแบบพิกเซลนะ บรรยากาศในเกมนั้นคลาสสิกครับ ฟังก์ชันเมนูอะไรต่างๆเนี่ยไม่เยอะจนเล่นลำบากเกินไป ถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับ เล่นเพลินๆชิลๆใช้ได้เลย มีการฟาร์มทรัพยากรสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ ใน map เนี่ยจะมี monster มาให้เราได้ฟาร์มกันด้วย แต่ว่าช่วงแรกๆครับก็อาจจะต้อง craft ของให้เราเก่งกันไปก่อนนะ ซึ่งในส่วนของการ craft ของนี้ต้องบอกเลยว่ามีอะไรให้เราได้ craft กันเยอะมากๆครับสำหรับคนที่ชอบ craft ของสร้างของนะมาลองเกมนี้กันดูได้เลยครับไม่น่าผิดหวังแน่นอนโดยรวมแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าเล่นที่สำคัญครับ Open World ได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมที่ไม่กินสเปคสเปคไม่หนักเนี่ยสเปคเบาๆครับใช้หน่วยความจำไม่เยอะก็มาลองเกมนี้กันดูได้เลยครับ Project Winter Mobile เกมมือถือเอาชีวิตรอดจากคนตอแหลนั่นแหละครับซึ่งเกมนี้เขาก็โด่งดังบน พี ซี มาก่อนนะและตอนนี้ก็กำลังทำเป็นเวอร์ชันมือถือกันบ้างสำหรับตัวเกมนั้นก็จะมาในแนวเกมดังอย่าง Among Us นั่นแหละครับแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝั่งซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องหนีออกจากเมืองหิมะแห่งนี้ไปให้ได้และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มีหน้าที่ในการคอยขัดขวางครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปดูพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เล่นกับเพื่อนๆได้ครับการันตีว่าสนุกมากๆเลยซึ่งตัวเกมของเขารองรับผู้เล่นออนไลน์สูงสุดถึงแปดคนพร้อมกันนะส่วนจุดเด่นของเขาเนี่ยคืองานภาพสไตล์การ์ตูนเล่นง่ายสบายตาแบบนี้แหละครับสวยงามน่าเล่นสไตล์อินดี้อินดี้หน่อยครับงานดีเกมนี้ถือว่าแนะนำครับ Mirage Perfect Skyline เกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะมาในธีมจอมยุทธจีนเท่ๆแล้วก็มีการแปลงร่างมาด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเน้น auto เป็นหลักครับมี quest อะไรให้ทำไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าขยันทำภารกิจเนี่ยตัวเกมครับแป๊บๆก็เวลร้อยแล้วพลังเนี่ยเป็นล้านกันเลยทางด้านของระบบเกมก็สไตล์ auto เอ็ม เอ็ม โอ เลยครับมี arena ล่าบอสสงครามกิลด์สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ด้วยเรียกได้ว่าเขาก็ขนกันมาครบเลยตัวเกมนี้ครับเขาก็จะมีกิมมิคในเรื่องของระบบการแต่งงานจีบสาวกันได้เลยนะยันมีลูกกันเลยครับมีภารกิจหาคู่รักให้เราได้ทำกันด้วยใครที่อยากจะได้แฟนได้คู่ครับก็มาลองเกมนี้กันดูครับเพื่อจะได้เขาบ้างนะส่วนงานภาพเนี่ยก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องของจอมยุทธจีนกันเลยครับและสเปคเครื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแรงครับก็น่าจะเล่นเกมนี้กันได้ลื่นๆแล้วสำหรับใครที่ชอบแนวแบบ auto เล่นเพลินๆเนี่ยขี้เกียจกดมือเยอะๆครับลองเกมนี้กันดูได้เลย Chimera Land เกม Open World Sandbox เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี โคตรแฟนตาซีครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษสำหรับเกมนี้นั้นก็จะมาในธีมของแฟนตาซีตะวันตกนะที่จะมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่มากๆให้เราเนี่ยได้เข้าไปตะลุยกันตัวเกมมีเผ่าให้เลือกเยอะมากๆเลยครับซึ่งก็สามารถเลือกบิวตัวละครแปลกๆได้อย่างอิสระตามที่เราชอบเลยจะเป็นมังกรเป็นคนเป็นวัวเป็นควายอะไรก็ได้ครับซึ่งก็ทั้งหมดเนี่ยสามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตากันได้ด้วยนะ สำหรับระบบการเล่นนั้นถือว่าไม่ซับซ้อนนะ มี quest คอยช่วยนำทางครับ คอยสอนให้เราในการเล่น ซึ่งต้องบอกว่าตัวเกมเขามีอะไรให้ทำเพียบจริงๆ ทั้งการสร้างบ้านครับของขุดแร่ล่าขุมทรัพย์อะไรพวกนี้ครับ ในส่วนของการต่อสู้นั้นก็ทำได้มันๆเลยนะ มีอาวุธการใช้งานทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลไปพร้อมๆกันครับ ทางด้านของกราฟิกนั้นถือว่าสวยงามอลังการเลย บรรยากาศต่างๆนั้นดูสวยมากๆครับ น่าเล่นจริงๆ แถมเล่นได้ทั้งฝั่งของ พี ซี Mobile Cross Platform กันได้เลยครับ หากใครที่ชอบเอาชีวิตรอดนะ ตัวเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยละครับ Hyperfront หลังจากเปิดให้ทดลองเล่นตั้งแต่เดือนธันวาคมครับ ล่าสุดโปรเจกต์ใหม่จากค่าย NetEase เนี่ยก็ผ่านฉลุยครับ พร้อมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะสำหรับตัวเกมนี้จะมาในแนว เอฟ พี เอส ห้า วี ห้า ครับ คล้ายๆกับ Valorant เลยนะ คือจะเป็นการแบ่งทีมฝั่งไหนจะวางระเบิดหรือกู้ระเบิดนั่นเอง ซึ่งการเล่นของเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นรอบๆครับ มีการซื้ออาวุธปืนซื้อชุดเกราะซื้อ skin ได้ และตัวละครสวยๆเท่ๆก็มีให้เลือกหลากหลายตัวครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทำให้การเล่นนั้นค่อนข้างหลากหลายครับ จะบอกเลยว่าตัวเกมนี้ภาพเนี่ยคล้ายๆ Valorant เลยจริงๆครับ แน่นอนว่าตัวเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับกราฟิกที่ถือว่าดูดีและก็ไหลลื่นเลย งานนี้คอเกม Shooting เอฟ พี เอส เนี่ยก็ถือว่าพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ Undecember เปิดให้เล่นบน Store เกาหลีกันก่อนเลยครับสำหรับเกม อาร์ พี จี Hack and Slash นะ ที่ใครๆในก็ต่างพูดเสียงเดียวกันได้ว่าตัวเกมนี้มีกลิ่นอายของ Diablo เต็มๆเลย นี่แหละครับบรรยากาศภายในเกม ตัวเกมเนี่ยก็จะมาในมุมมองแบบด้านบนแบบนี้เลย ถ้าในมือถือเนี่ยภาพก็อาจจะดูเล็กไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ มีเวอร์ชัน พี ซี ที่สามารถเล่น cross-play กันได้ โดยรวมแล้วถือว่าภาพเนี่ยโคตรสวยนะ ทั้ง skill การออก action ต่างๆครับ ดูแล้วเวอร์วังอลังการสุดๆไปเลยครับ ยิ่งตอนปล่อย skill ครับ ยิ่งเท่เลย มีให้บวกกับศัตรูเป็นขโยงครับ แบบเดือดๆกันด้วย ส่วนพวกอาวุธเนี่ยก็มีให้ปรับใช้งานกันหลากหลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ ธนู เวทมนต์คาถาต่างๆนะ ก็เปลี่ยนได้ตลอดครับ ตามสไตล์การเล่นของเรา นอกจากนี้ตัวเกมยังใส่ระบบต่างๆเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Party Co-op Dungeon รวมไปถึงการล่าบงล่าบอสเนี่ยก็ใส่กันมาครบครับ เป็นว่าภาพสวยขนาดนี้นะ ไม่เล่นไม่ได้แล้วล่ะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมมือถือออกใหม่น่าเล่นประจำเดือนนี้นะครับสำหรับ Link Download นะจะแปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับ ใครอยากได้เกมไหนก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ของ Season Studio กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ